สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องผมอีกแล้วนะครับ Top Jamaiton Official Channel นะครับ วันนี้ก็มา พาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดนครพนมอำเภอท่าพนมนะครับ อันฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นนะครับ เป็นประเทศลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักที่ ชาวบ้านมาทำเกษตรกรนะครับ ดูครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมมาใส่บาตรครับ มาใส่บาตร เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ก็เลย พาเพื่อนๆมาถ่าย มาดูวิวบรรยากาศนะครับ อันสวยงามนี้ นะครับ นี่ ผมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็มีคนออกกำลังกายด้วย นะครับ ตรงนี้มีที่ออกกำลังกายนะครับ ตรง ธาตุพนมใต้นะครับ เป็น อยู่แถวหมู่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ หมู่สิบเอ็ดธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านพาทุกคนไป ดูไก่ไข่ของเราดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะไข่หรือเปล่านะครับ เป็นวัน เพิ่งเอามาเมื่อวานนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นะหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นก็ มี มันเผาหรือมันแก้วนะครับ นั่นเป็นหุ่นไลกานะ โอ้ดูสิน่ายืนที่ได้มานานมากแล้วไปดีกว่า นี่คือต้นกล้วยตอนนี้ที่ปลายหวีเหี่ยว ไปกันเถอะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ไปเลย let's go
สองวันมานี้ได้ไข่หกฟองเอง ไก่มีห้าตัว ใครไม่ยอมไข่บอกมา แกใช่ไหม แกใช่ไหมที่ไม่ยอมไข่ หรือว่าแกไม่ยอมไข่ใช่ไหม แกเหรอ เฮ้ยหรือสองตัวนั้น ตัวไหนกันแน่ที่ไม่ยอมไข่ บอกมาเดี๋ยวนี้ หรือเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน บอกมา ไม่งั้นฉันจะจับแก ไปเป็น อืมฉันรู้แล้ว แกนี่เองที่ไม่ยอมไข่ เอาแล้วนะ ฉันต้องมาให้กำลังใจแกใช่ไหม แกถึงจะยอมไข่ สองวันแล้วนะที่แกไม่ยอมทำงาน แกกินอาหารของฉันไปเท่าไหร่แล้วฮะ เฮ้ยฉันเหนื่อยเต็มทนกับแกแล้วนะ จะยังไงกับแกดีเนี่ย ไข่ออกมาซะ เดี๋ยวนี้ ฉันจะรอตรงนี้เลย ให้ตายสิ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเล้า เล้าไก่ไข่นะฮะ เรามาดูไก่ไข่ออกไข่กัน ดู มันกระโดดขึ้นมา อืม ตัวไหนเนี่ยออกไป อือ อือหือ ลงไปจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ปีนหลังเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้ว เอาเบงเบงเบง